คำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพหรือเสียงไม่เหมาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคครับกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BooBouAD ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวร้อยสิบทรงเชงของผมนะครับนี่ ก็ประมาณนี้ครับสภาพก็ประมาณนี้ ก็เป็นแบบโครงไก่นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับแล้วก็จะ ออกตัวให้ดูสักสองสามครั้งนะครับข้างหน้าก็ ประมาณนี้นะครับ เป็นเฟรมของ แอล อี ดี นะครับ โครงนี้เป็นโครงของ เอส สี่ นะครับ ชุดไฟเป็นชุดไฟของ เอส สี่ เหมือนกันนะครับข้างหน้าก็เป็นดำครับดำเขียวนะครับ เอามาจากทรงเชงคันนี้นะครับตอนนั้นคันนี้เป็นดำนะครับผมก็แปลงนะครับ โชค โชคเป็นโชคแบบโชคกึ่งนะครับสีแดงนะครับ เพลาเป็นเพลาพอดนะครับแล้วก็มีมีไฟด้วยครับนี่ไฟส่องเวลาที่เราไปไล่รถกลางคืนนะครับทางนี้ก็มีครับเนี่ย ทางนี้แต่ว่าแบตไม่มีนะครับไม่ได้ใส่แบตนะครับมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่แบตนะครับ เออ ตอนที่ไปไล่รถตอนกลางคืนค่อยใส่แบตนะครับ มาข้างหน้าก็มีประมาณนี้ อันนี้ก็ติด สติกเกอร์ลู่ลมนะครับเป็นสีชมพูครับค่อยสวยมามาดูทางนี้ครับ ข้างหลังเลยครับ ข้างหลังก็เป็นโช้คพอดนะครับ โช้คพอดก็สูงประมาณ สองร้อยแปดสิบนะครับแล้วก็สเตอร์ก็บอกไปเลยนะครับสเตอร์นี้ก็ยังไม่ไล่นะครับเพราะว่าเครื่องนี้มันเป็นเครื่องของรุ่นน้องนะครับของผมมันจะเป็นสีแดงนะครับเครื่องของผมเป็นสีแดงนะครับ อันนี้ผมก็ รุ่นน้องอยากให้ผมลองเอาเครื่องรุ่นน้องมาลองใส่ขี่ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงสเตอร์ก็เป็นสิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับ เออประมาณนี้แล้วก็ arm นะครับ arm เป็น arm เจ โอ ดี นะครับ arm อะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน Nope. นี่ครับเบาะก็เป็นเบาะอาจจะห้างๆหน่อยนะครับ ใครอยากสปอนเซอร์ก็สปอนเซอร์มาได้เลยนะครับ นี่ครับ <laughs> ใต้เบาะก็มีแค่นี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ตรงใส่แบตนะครับไม่ได้ใส่แบตนะครับแล้วก็ ถังน้ำมันแล้วก็อยู่บล็อกประมาณนี้แหละใต้เบาะก็มีแค่นี้นะครับ ข้างหลังก็เป็นดุมย่อนะครับแล้วก็ล้อเป็นล้อบันไซนะครับ ข้างหน้าเป็นล้อเดียวครับ ข้างหน้าเป็นล้อเดียวข้างหลังเป็นบันไซขอบล้อก็เป็นขอบ หนึ่งจุดสอง ครับสองทางเลยครับข้างหน้าข้างหลังเป็น หนึ่งจุดสอง ครับ แล้วก็ยางเป็น สี่สิบห้าทับเก้าสิบ ครับนี่นะครับ มือจับพอดนะครับ นี่น่าจะซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นท่อโบ้นะครับ ท่อโบ้สวนดอกไม้นะครับ ก็สภาพก็ประมาณนี้ คอท่อเป็นคอท่อของชานนะครับ ข้อต่อมันเป็นชานนะครับ มันใส่กันได้หมดนะครับ คอก็เป็นคอยี่สิบแปดครับ ผมก็เปิดเผยหมดเลยนะครับ ไม่ได้ อะไรกักอะไรมากครับ หมดยัง ยังไม่หมด นี่ครับ เฟรมตรงนี้ก็เป็น แอล อี ดี นะครับ เป็น แอล อี ดี สีแดงนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นลูกผสมผสานนะครับ เอส สาม S เอส สาม ไม่มี มีแต่ เอส สี่ กับ เอส ห้า ผสมกันครับ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่โทรศัพท์ครับ นี่ใส่โทรศัพท์ เวลาที่เราไล่รถ เอาโทรศัพท์ไว้ในนี้นะ แล้วก็ปิดซิป มาดูนี่ นี่ คันนี้ก็ย่นแฮนด์นะครับ ตัดออกนะครับ แล้วก็ย่นแฮนด์เข้าไปนะครับ นี่ มันก็แคบๆแบบนี้ ทางนี้ก็ตัดนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็ตัด เบ้านะครับ เบ้าแบบ เวลาที่เราหมอบ เราก็จะเห็นตรงนี้ครับ นี่ ดูนี่ มันก็ประมาณนี้แหละ ถ้าเราหมอบ นี่ มันก็จะเห็นตรงนี้นะครับ ทางนี้ก็ตัดออก ทางนี้ก็ตัดออก ก็เป็นทรงประมาณนี้แหละ มาดูทางนี้ครับ ทางนี้ก็ นี่ครับ นี่ครับ สวิตช์กุญแจนะครับ สวิตช์กุญแจแต่งนะครับ เออ คันนี้ผมก็ จะบอกสเต็ปนะครับ แต่ว่าไม่บอกหมดนะครับ ก็คันนี้ก็เป็นลูกห้าสามหัวนูนแค่นี้นะครับ บอกแค่นี้ก็พอครับ ดูดูแล้วผมจะให้ดูทรงแบบตอนผมค่อมครับ ทรงได้ไหม เชด สาวๆน่าจะกรี๊ดกัดเพราะว่า รถอะไรห้างจังวะ <laughs> แล้ว ได้ไหม ทรงพอได้ไหม อะไรที่เรายังไม่รีวิว อันนี้ก็พ่นสีเอานะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ อย่าลืมนะครับ เครื่องของผมมันจะเป็นตรงนี้สีแดงแล้วก็ตรงนี้สีแดงนะครับ ทางนี้ด้วย ก็หมดละ แค่นี้แหละทุกคน คันนี้ผมก็ยืมกล่องของรุ่นพี่มาใส่นะครับ เพราะว่าน้ำมันมันบางครับ คันนี้เป็นหัวฉีดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบซีซี แต่ว่ามันบางนะครับ ผมก็ต้องซื้อประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าซีซีมาใส่นะครับ ผมก็เลยยืมกล่องของรุ่นพี่มาใส่นะ เป็นกล่องที่เพิ่มน้ำมันนะครับ มันค่อยออกตัวได้นะครับ ไม่เอากล่องที่มันเพิ่มน้ำมันมันออกไม่ได้นะครับ เวลาเราพับคันเร่งมันก็วอดเลย มาเดี๋ยวผมจะสตาร์ทฟังเสียงกันดูนะครับ มันก็ไม่มีเสียงปั๊มติ๊กนะ เพราะว่ามันไม่มีแบตนะครับ แล้วก็ประมาณนี้แหละทุกคน เสียงก็ประมาณนี้ แต่ว่าท่ออาจจะสั่นๆไปหน่อยๆนะครับ เพราะว่าไม่มีน็อตนะครับ ใช้เลือดเอา มาเดี๋ยวผมจะออกตัวให้ดูสักสองสามครั้งครับ มา แต่ว่าผมไม่ออกนะครับ เพราะว่าผมไม่เก่งครับ ใส่เกือบเลย ลองลอง ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแล้วนะครับ ฤดูหนาวครับ มันก็เลยมืดเร็วนะครับ ดู พระจันทร์
มันตื่นมาหลาย
เดี๋ยวว่า
มันเบิดพี่น้ำมันเบิด น้ำมันเบิดคักๆเลยนี่
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ก็คันนี้ก็เพิ่งเอาขึ้นนะครับ ยกขึ้นแล้วก็ไม่ได้ไล่อะไรนะครับ ก็ยังไม่ได้ไล่หัวฉีดเลยครับ หัวฉีดมันบางครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาแก้มือใหม่นะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องของรุ่นน้องครับ เครื่องผมไม่ได้ไม่ได้ใส่นะครับ อันนี้เป็นเครื่องของรุ่นน้อง แค่มาเทสให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยว ผมขอแก้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนหัวฉีด เดี๋ยวเปลี่ยนหัวฉีดก่อนนะครับ มันก็ค่อยจะวิ่งได้ดีกว่านี้ครับ นี่เครื่องมันร้อนแล้ว มันก็เลยบางนะครับ โอเค คลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ